ที่ทราบดีนะครับเรื่องเป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจ และเป็นเรื่องที่อุกอาจมาก มีการกระทำความผิด ยิงเจ้าที่ตำรวจ ต่อหน้าธารกำนันแล้วก็มีเจ้าที่ตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุ หลายนาย ไม่ได้ทำการจับกุม และเว้นการปฏิบัติ ซึ่งเป็นเรื่องที่เสื่อมเสียภาพลักษณ์ ขององค์กรของสำนักงานแห่งชาติเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็เลยกำชับนะครับกำชับทางชุด ทำงานให้เร่งรัด ให้เร็วที่สุดประกอบกับเซิร์ฟเวอร์เพิ่งกู้ได้ นะครับก็จะให้ความเป็นธรรม กับผู้ที่ กับผู้เสียหาย ทุกๆอย่าง กำชับให้ ดำเนินการให้ดีที่สุดให้เร็วที่สุดนะครับทำความจริงให้ประจักษ์รวมถึงการ ขยายผลไปด้วยว่าทำไมอย่างไรถึงไปที่งานเลี้ยง ไปทำไมไปบ่อยไหมไปเพราะเรื่องอะไร ห้าวันนะครับก็ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วหลายวันนะครับประกอบกับเซิร์ฟเวอร์เพิ่งกู้ได้นะครับเร่งรัด ให้เร็วที่สุดนะครับให้เร็วที่สุดยืนยัน
เราได้มีเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจในทั้ง ยี่สิบห้า นายมาได้พูดคุยไหมคะ
ผมมอบให้จเรตำรวจหัวหน้าจเรตำรวจรับไปเรื่องนี้นะครับก็ยังไม่รายงานขึ้นมา
อ๋อ
แต่กำชับไปนะครับเพราะเป็นเสื่อมเสียเสียหาย
อืม
สำนักงานชาติและกระทบต่อความเชื่อมั่นของหน่วยงานนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องสำคัญที่ต้อง ทำความจริงให้ปรากฏครับ